ชวนคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งแบบเหนือระดับกันสักหน่อยค่ะ กลุ่มบริษัทสยามพิวรรธน์นะคะ ผู้พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และค้าปลีกชั้นนำ เจ้าของและผู้บริหารสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามและสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพ จัดงานแถลงข่าว ผนึกกำลัง 7 พันธมิตรค้าปลีกระดับโลก แสดงความเชื่อมั่น ร่วม Cross Border Privilege แลกเปลี่ยนประสบการณ์การช้อปปิ้งและสิทธิประโยชน์เหนือระดับให้กับผู้ใช้บริการของศูนย์การค้าสู่วันสยามซูเปอร์แอป พร้อมกับดึงดูดนักช็อปสมาชิกของพันธมิตรค้าปลีกจากประเทศต่างๆ เข้ามาจับจ่ายใช้สอยใน 6 ศูนย์การค้ากลุ่มสยามพิวรรธน์ สยามพิวรรธน์นะคะได้ใช้กลยุทธ์ Collaborate to Win เป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ผนึกพันธมิตรและคู่ค้าระดับผู้นำธุรกิจทั้งในประเทศและนานาประเทศทั่วโลก โดยพันธมิตรชั้นนำที่เข้ามาร่วม Global Privilege Partnership ก็จะมีห้างสรรพสินค้าพาโก้ของญี่ปุ่น ไทเป 101 ของไต้หวันนะคะ Times Square ของฮ่องกง ห้างสรรพสินค้าไอออนออชาร์ดของสิงคโปร์ พีวิเลียนของมาเลเซีย พลาซ่าอินโดนีเซียของอินโดนีเซีย และโฟซันของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีธุรกิจครอบคลุมทั้งห้างสรรพสินค้าท่องเที่ยวและบริการด้านสุขภาพ แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการเจรจานะคะกับ Hyundai Department Store จากเกาหลีใต้อีกด้วย พร้อมกับเพิ่มความคุ้มค่าในด้านสิทธิประโยชน์แก่สมาชิกของวิสที่มีวันสยามซูเปอร์แอปด้วยสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ ครอบคลุมลูกค้าที่สามารถรับสิทธิประโยชน์ได้มากกว่า 4 ล้านคนต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมสิทธิประโยชน์ผ่านวันสยามซูเปอร์แอปแล้วก็เสริมความเป็นผู้นำในตลาด Luxury Retail ปัจจุบันวันสยามซูเปอร์แอปนะคะมีสมาชิกมากกว่า1ล้าน7แสนรายไปแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ Alipay Klook แล้วก็ Trip.com Group ก็มั่นใจสยามพารากอนที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือน และยอดจับจ่ายสูงสุดอันดับต้นของประเทศ ร่วมกันยกระดับประสบการณ์แบบไร้รอยต่อของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น พร้อมสิทธิพิเศษเพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวชาวจีนและทั่วโลกค่ะ
สยามพิวรรธน์นะคะยึดมั่นในกลยุทธ์ Collaborate to Win ค่ะ เราจับมือร่วมกับผู้นำทั้งในและต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะในแคมเปญ Global Privilege ครั้งนี้ค่ะ เราจับมือร่วมกับศูนย์การค้าชั้นนำระดับโลกนะคะ ใน 7 ประเทศด้วยกันนะคะ เพื่อจะให้สิทธิประโยชน์แก่ลูกค้าของเราที่เดินทางไปอย่างประเทศนั้นๆ หรือในทางกลับกันลูกค้าที่เป็น affluent customer ของคู่ค้าของเราเมื่อบินมาที่เมืองไทยก็จะนึกถึงศูนย์การค้าของเรา แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ในส่วนของตัววันสยามซูเปอร์แอปเองเนี่ยนะครับเราก็วาง position เป็น Premium Global Ecosystem นะครับซึ่งจะมาตอบโจทย์ประสบการณ์การใช้บริการที่พิเศษนะครับเวลาที่เข้ามาในศูนย์การค้าเราได้รับ Wiz Coin ทุกๆ ครั้ง รวมถึงการที่จะเข้าถึงบริการ แล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้า Luxury แล้วก็สินค้า Exclusive ต่างๆ เราได้รับความกรุณานะครับจาก partner ของเรานะครับในการที่จะรวบรวมบริการต่างๆ แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ก็โดยรวมแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับแล้วเราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัว global ecosystem ของเราต่อไป
Thailand is one of the most favorite tourist destination for Chinese, and I think to work with such a well-established group such as Siam Piwat will definitely bring more convenient and pleasant experience to our customers.
เอาละครับ